รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทน สวัสดีครับ ผมนาย Puritat กล้าจอหอ นักศึกษาโปรแกรมวิชาการจัดการ คณะวิทยาการจัดการ วันนี้เราจะนำทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอกิจกรรมของ CSR ในหัวข้อเรื่องการให้เพื่อสังคมขององค์การ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะทำอะไรและไปที่ไหน ขอเชิญทุกท่านติดตามและรับชมได้แล้วครับ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบ ต้องออกไปนอกกรอบ ไปให้สุดขอบฟ้าไกล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศมณีศรีชมพู
ดิฉันนางสาวอนัญญา พงษ์ภักษรค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนบ้านด่านทองหลาง ตำบลตะโหนด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
การให้เพื่อสังคมขององค์การนั้น เป็นการให้ความช่วยเหลือโดยตรงไปยังการกุศล หรือปัญหาในสังคมนั้น กิจกรรมนี้มักพบทั่วไปตามองค์การต่างๆ มักดำเนินการเชิงรับ เป็นไปตามกระแสความต้องการ หรือมีผู้มาเสนอให้ทำค่ะ
เช่น การบริจาคเงินหรือสิ่งของเพื่อการกุศล การบริจาคเงินหรือสิ่งของให้กับผู้ยากไร้หรือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ค่ะ ค่ะ ขอเชิญทุกท่านติดตามและรับชมกิจกรรมการให้เพื่อสังคมขององค์กรได้แล้วค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบ อาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบ มันคือคำถามต่อไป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  แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็
ครับและนี่คือผลลัพธ์ของกิจกรรม CSR ในหัวข้อเรื่องการให้เพื่อสังคมขององค์การ ถึงแม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยที่เราได้มอบให้ในครั้งนี้ แต่เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเด็กในถิ่นห่างไกล
คำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้น ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสนไกลไกล แสนไกลไกล คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล ไกล ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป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 
ค่ะ และที่จบลงไปนี้ก็คือกิจกรรมการให้เพื่อสังคมขององค์กร ที่พวกเราได้มามอบอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอนให้กับเด็กๆ ที่โรงเรียนบ้านด่านทองหลาง ตำบลตะโหนด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ ไม่คิดแค่เฝ้าดู ต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบ ต้องออกไปนอกกรอบ ไปให้สุดขอบฟ้าไกล
ครับ และที่จบลงไปนี้คือตัวอย่างกิจกรรม CSR ในหัวข้อเรื่องการให้เพื่อสังคมขององค์การ จะเห็นได้ว่าการให้นั้นไม่ยากอย่างที่คิด สิ่งที่ผู้ให้หวังจากตัวผู้รับคือความสุขและรอยยิ้ม และก่อนจากกันไปวันนี้กลุ่มของพวกเราขอฝากข้อคิดเกี่ยวกับดำเนินชีวิต การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ที่ไม่สิ้นสุด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบ อาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบ มันคือคำถามต่อไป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  แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น